วันนี้ขอนำเสนอ เหรียญ 3 อาจารย์ วัดป่าสุทธาวาส ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เหรียญ 3 อาจารย์ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูป 3 อาจารย์ คือพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่แหวน สุจิณโณ และพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2413 ที่บ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี และท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2492 สิริอายุได้ 79 ปี หลวงปู่แหวน สุจิณโณ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2430 ที่บ้านโป่ง ตำบลหนองใน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย และท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2528 สิริอายุได้ 97 ปี พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2442 ที่บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2520 สิริอายุได้ 78 ปี สำหรับด้านหลังของเหรียญเป็นยันต์และมีข้อความภาษาไทยเขียนคำว่า วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร เหรียญ 3 อาจารย์ หลวงปู่แหวน อธิษฐานจิต พุทธคุณ เมตตามหานิยม